แสดงกับน้องอ้นวรเชษฐ์ราชัน ไอ้ห่าตัวนี้ออกมาคึกคืนเลยว่ะ
ไม่คึกคืนได้ไงผายรอมาครึ่งคืนแล้ว
หยุดนะ ไม่ออกมาแต่หัวค่ำวะ
รอจนคนดูจะหลับอยู่แล้ว
ฉันยืนตาค้างหยุดยังคิด แล้วเพ่ง
อีเงาหัวขาด
พินิจ ไปหน้า ช่างงดงาม ด้วยความสง่า แม่จึง ต้องอ้า ปากเอ่ย ดูผิวพรรณ ฉันมองไม่ผิด ช่างเนียนสนิทเจ้าหนู แม่สับสน คนลุกสู้ ใครจะ เป็นผู้เปิดเผย
พี่รับรางวัลครับพี่
แป๊บ
โอ้โหสั่งได้ด้วยเป็นไง
โอ้โห
ไอ้นี่มันแน่นอนจริง
ช่างเหมือน
เขาบอกแป๊บหนึ่ง
มาก ปากข้างจมูก ไม่ผิด กับลูก แม่ เลย
ใจเย็นๆพระองค์ท่าน
รอแป๊บหนึ่งกำลังอินกับบทอยู่
กรุณารอสักครู่
ไม่ต้องรีบยังไงต้องเสียเงินกันอย่างแน่นอนคืนนี้
ทำไมเหมือนลูกแม่ฉันเลย
ดูหรือแก่โถมึงจึงกล้า สมามองหน้า กูนี้
ไอ้หนู รับรางวัลก่อนก็ได้ลูกแม่ยืนรอได้เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจไม่ให้ละซวยเลยนะลูก
รอก่อน รอ
ช่วงนี้เดือดร้อนด้วยไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับอ่ะชักแถวกันมาเลยฮะ
มาเลยครับ
ติดเป็นยอดพระป่าสามัคคีกันไปเลยทีเดียว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับขอบคุณ
ครับผม
ความรักความเมตตานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากนะครับ
คุณใจรักแท้นะครับ ขอบคุณ คุณพี่หน่อยชาละไมนะครับ
ไป ตะโพน ตะโพนกระเชง มึงประท้วงไม่ได้รางวัลกันหรือไง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ
คุณใหม่ดาวิกาด้วยนะครับ
ที่มี
แล้วก็
ครับ
ขอบคุณคุณพี่นกนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่มีรางวัลน้ำใจกับพระเอกรักแท้ราชันนะครับ
ขอบคุณน้ำใจเหนียวแน่นด้วย
ครับ
ขนาดไฟดับยังไม่ยอมลุกหนีพวกเรา
ขอให้รักแบบนี้กันไปนานๆทำไมเหรอ
ใช่ครับลุกหนีไม่ได้ไม่ใช่อะไรแล้ว แท็กซี่หมด
ยังเขารักเขาถึงได้อยู่
อยู่กัน ก่อนอยู่กันก่อนนะฮะ ดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะ
ครับผม
อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง
อ้าว สวัสดีป้าติ๋ม
ป้าติ๋มเป็นคนยังไง
อ๋อรู้จักด้วยเหรอ
ป้า
รู้จักป้าติ๋มด้วยเหรอ
ป้าติ๋มเป็นคนยังไง
ใจดี
ใจดี ป้ามีตั้ง500ไหมป้า
นะจะทำอะไรล่ะครับ
ไอ้หนูรักแท้เอ้ย
ทำไมล่ะ
ถ้าตรงไหนมันไม่พอติดมาติดที่แม่ก็ได้พื้นที่แม่เหลือเยอะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงพอรักแท้ออกต่อแถวก็เป็นรอรับเบี้ยยังชีพเลยไหมคุณ
หมดยังเนี่ยผมเมื่อยมากแล้วหมดยังครับยังเหรอ
โอ้โหพ่อคุณเอ้ย
แหมมึงเอ้ยกูไม่อยากจะเอ่ยมึงจริงๆ
ติดเลยครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณแม่สุขประการด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณความรักความเมตตานะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ไอ้ก๊อฟ
ว่าไง
พี่แหวน
จ๋า
คุยกันแต่เรานะพี่นะ
ยังไงเหรอ
อยากให้รักแท้มันได้ยินนะ
ทำไม
หนุ่มผู้นำทีมงานเขาออกมานะเขาได้100 พวงชนะ
ใช่
ก๊อฟ ไอเอมันจะได้ไหม100 พวง
มึงเชื่อเขาเดี๋ยวเขาต้องได้เชื่อเขาสิ
แน่นะ
ฉันก็เชื่อแบบนั้นละจ้ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
ผมว่าหวั่นใจกลัวเพื่อนจะอายเขาว่าสิ
ได้บอสได้กี่พวงนะ
100 กว่าพวงครับ
ขอบคุณแม่ติ๋มด้วยนะครับ
ผมได้100 พวงเลย
ขอบคุณป้าติ๋ม
คุณแม่สุขประการด้วยนะครับ
บอสได้ไปกี่พวงนะ
100 พวง
ยอม
อ้าว
ไม่สู้เลยนะ
มึงยอมซะแล้วอ่ะ
นะครับยังไงก็พรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้คืนหนึ่ง
เอ้ยมีเขาทำไมวะเพื่อน
พรุ่งนี้เดี๋ยวมารับรางวัลกันอีกคืนหนึ่งนะครับ
เล่นต่อเหรอ
ต่อ
ขอบคุณแม่ติ๋มนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไอ้ห่าเอ้ยถ้ากูเหนียวแน่นขนาดนี้นะมึง
เป็นยังไงก็
มึงเชื่อเหอะกะหรี่ไม่เหงาแน่
หยาบคาย
โสเพณีโสเพณี
ก๊อฟ ช่วงนี้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก FC นะครับ
ขอบคุณมากครับบ้าน AFC เนาะ
ครับผม
ก๊อฟจะพูดอะไรเกรงใจมั่ง
ทำไมเหรอ
พระเขานั่งดูอยู่นะ
อ๋อ
ขอสมาครับหลวงพ่อครับ
นมัสการหลวงพี่ไพวันด้วยนะครับ
สึกไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เหลือแต่พระมหาสมปอง
เธอเราว่าเราสามคนเนี่ย
จ้า
มาปูเสื่อนอนรอเขารับรางวัล
รอเขารับรางวัลนะแซ่
ใครป้า
มาแล้วนู่น
ใคร
ขอบคุณเจ๊พระประแดงด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเจ๊พระประแดงนะครับแล้วก็
ป้าติ๋มเป็นคนยังไง
ใจดีมาด้วย
โอ้โห รับไปเลยลูกรับไปอีกลูก
ขอบคุณครับขอบคุณน้องปานะครับขอบคุณน้องฝนนะครับ
หนีบติ่งหูเลยแม่
ขอบคุณแม่น้องอิ๋วนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณป้าติ๋มนะคะให้ร่ำให้รวยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพี่โอ๋ย ขอบคุณคุณพี่อลินนะครับ
ขอบคุณมาก
ช่อดอกไม้สวยสดงดงามมากครับขอบคุณ
ถ่ายรูปก่อนเร็วถ่ายรูปก่อนก๊อฟมึงยืนประดับมาก่อนก๊อฟ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
ช่างกล้องอยู่ไหนครับ
กล้องอยู่ไหนกล้อง
มาเลยครับมาเลยครับ
กล้องไม่อยู่แล้ว กล้องแบตหมดไปแล้ว
อ่ะช่วยถือหน่อย
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยนะครับ
บอกบอสด้วยนะ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่ะ 100 พวงครับขอบคุณครับ
100 พวง บอส
ขอบคุณครับ
รักแท้เขาก็100 พวงนะบอส ทีนี้เรากดดันขุนทองกูแล้ว
ขอบพี่เจี๊ยบอ่ะขอบคุณคุณพี่เจี๊ยบครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอสักครู่ก๊อฟมากูช่วย
โอเค อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่นุชด้วยนะครับ
รับหน่อยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับพระเอก
ฝากด้วย มาเพื่อนมา
คุณหนูรักแท้นะครับ
ครับผม
ผู้ไม่เคยทำให้บอสผิดหวังนะครับ
ไอ้หนูหล่อจังเลยลูก อย่าลืมไอ้หนูได้รางวัลเยอะแยะอย่างเงี้ยอย่าลืมจ่ายค่าบัญชอนให้แม่นะ
ใช่
ติดค่าบัญชอนแม่ไม่ยอมจ่ายสักทีเลย
เอาเรื่อง คนนี้เขาหลักการนะดู
แม่
ลูกแม่
พอพูดถึงเงินแล้วตวาดใหญ่เลย
หยุดนะอีแก่ แม้มันช่างกล้า ซ้ำโอ้ยจะเล่นลิเกเนี่ย
โอ้โห
จะเล่นลิเกแล้ว
โถรับเถอะพระคุณ
ไหวๆก็เองที่ผายตะติงสิงแล้ว
โอเคไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดูหรืออีแก่แม้มึงช่างกล้า
อย่าไปยุ่งเขาเลยพระเจ้าค่ะ
ซ้ำมา มองหน้า เรานี้ ช่างไม่กระดาก ปากมึงดี หยุดเถิด นะอีแก่เอ๋ย
โอ้เรียกอีแก่
หยุดพูดไปเลย ว่าเคยเป็นลูกถามหน่อย มันสนุกตรงไหน
อ๋อ
หรือสมองมึงเบลอ ไม่สบาย หยุดบรรยาย เยาะเย้ย จงหยุดบรรยาย เยาะเย้ย
ถอยไปก่อนป้าถอยไปก่อน
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้ามึงปากดีแบบนี้ต้องโดนเพราะมึงไม่ใช่คน คุ้นเคย
ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ลูก เหมือนจริงๆนี่ใช่ลูกฉันหรือเปล่าเนี่ย
อย่าไปพูด พูดไม่ได้ อะสิถ้าเขาหาว่ากูเป็นพระเอกเข้า
เงาหัวมึงจะหาย คำแรกที่มึงเจอกู มากล่าวหาว่ากูเป็นลูกของมึง ระวังเงาหัวมึงจะหายหลุดออกจากป่าได้แก
พูดจากันดีๆก็ได้
ส่งพระทัยเย็นๆพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าไม่พอใจ ที่ป้าเรียกเจ้าว่าลูกชายป้าก็ขอโทษ แค่เพียงคับคล้ายคับคาเหมือนเจ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับลูกของป้าทำไมต้องเรียกว่าอีแก่ด้วย
กลับไปเถอะ กลับไปเถอะ
จะไม่ถือสาโกรธด้วยมึง มึงคงเป็นคนแก่จริงๆที่อยู่แต่บ้านนอก ไม่เป็นไร กูจะขอแนะนำตัวให้มึงได้รู้จัก ถ้ามึงรู้จักกูแล้ว มึงก็คลานมากราบตีนกูและก็ไปจากกูซะ
โธ่
กู ต้อง ให้นามว่าราชรสมินทา เป็นสายเลือดองค์เดียว ของพระบิดา โลกอะไร กูว่า
ไม่ได้ออกจากวัดนักมึงอะกูว่า ไม่รอดสันดอน
ป้า
กูว่าขวัญจิตจะโดนกระทืบซะมั้งวันเนี้ย
โอ้ยกูอยากจะหัวเราะให้โลกแตก
ทำไม
มาหญิงยโสโอหังกูก็นึกว่ามึงน่ะเป็นใคร ไอ้ราชโอรสจอมปลอม คนอย่างมึงนะไอเด็กไม่สิ้นปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ป้ากลับไปเถอะ
มึงมันจะเป็นได้ ก็แค่ไอ้ลูกจรประแผ่นดิน
ไอ้พระองค์อย่าทำเขาเพราะเขาแก่แล้วเราเป็นผู้ชายนะ
มึงหมิ่นประมาทด้วยกูไม่เป็นไร
มึงห้ามสิ
แต่มึงหมิ่นประมาทถึงพระบิดาของกู
ก็พ่อมึงมันชั่ว ไอ้โลกละลายมันชั่วชั่วช้าสามานมึงมันจะเป็นได้ก็แค่ไอ้โอรส จรประแผ่นดิน
อีบ้าตบ มึงเก่งจริงแน่จริง
กูว่าเดี๋ยวโดนตบอีก
กูก็อยากจะรู้เหลือเกิน มึงเป็นใครกัน
เอายังไง
แล้วมึงมีผัวหรือเปล่าเนี่ย
ว่าแล้วยิ้มหายลืมเรื่อง ลืมถามถึงผัว
รูปร่างสวยๆอย่างกูเนี่ย
ฮันเน่
จะผ่านมือชายไปได้ยังไงกูจะไปยืนที่รถสิบล้อเฉียวซ้ายเฉียวขวาได้ยังไงล่ะ
มึงดู
สวยๆอย่างกับเบลล่าเนี่ยกูก็ต้องมีลูกมีผัวสิ
ไอ้ห่าพี่แหวนเล่นตัวนี้ดีว่ะ
มึงดูตูด
มึงมีลูกมีผัว แล้วมึงมีนามใด
กูจะบอกให้นะ
เบลล่า
ผัวของกูเนี่ย ชื่อว่ารามินทอน ส่วนกูเอง ชื่อว่าเรตยา
เจอโจรครับ
โอ้โหงานเข้า
กูถึงรู้ไส้รู้พุงมึงดีไง
และไอ้นี่ตาแดงแล้วห้ามไม่ได้ด้วย
ว่ามึงมาอวดอ้างยะโสโอหังมึงน่ะมันจะเป็นได้เพราะพ่อมึงชั่วพ่อ มันจะเป็นโจรบนแผ่นดิน
หยุดคำพูดมึงซะ
กูไม่หยุด
กูรู้กูเจอตัวจริงมึงก็ดี พระบิดาลงอะไรเล่าความจริงให้กูฟัง ว่ามึงสองคนผัวเมีย ทำร้ายพระมารดาของกู วันนี้แหละ กูราชรสมินทา จะเป็นผู้พิพากษา ชีวิตมัน
อย่านะ
ไอ้กอบกูว่ามีเรื่อง
มินทา เจ้าอย่าฆ่าแม่ เจ้ายังไม่รู้ความจริง
กว่าสลารอ
บาปกรรมจะถึงตัวนะลูก
ไม่เกี่ยวกับมึง โอ้โหขยันซะด้วย
ขอบพระคุณนะคะ
กูได้กูจริง
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณคุณพี่มนต์คุณพี่อ้อมนะคะ
ขอบพระคุณลงน้ำใจครับ
เขาให้เพราะอะไรนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นกูว่าเดี๋ยวโดนส้นตีนเดี๋ยว
อย่า มินทาอย่าลูก
อีเลตยา
อย่า
พระองค์ท่านทรงพระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
ผมอย่าไปทำเขาเลย
อะไรจะเกิดขึ้นครับ
ใช่ลูกฉันหรือเปล่าเนี่ย
ถึงเรตยาจะมีอายุอานามที่มากโข
พูดไม่ได้ อย่า
แต่ฝีไม้ลายมือของนางไม่เป็นสองรองใคร เป็นแน่ครับท่านผู้ชม
อย่ามินทาเจ้าสู้แม่ไม่ได้หรอกลูก
ขานมากราบตีนกู
อย่า
หนึ่ง
ไม่
สอง
ไม่
มามัน
นั่งลง
ไป
กูบอกให้นั่ง
กูไม่นั่ง
กูให้นั่ง
กูไม่นั่ง
กูให้นั่ง
กูไม่นั่งไป
พลันสายตาที่เห็นอักษร
มาต่อคอ
บนฝ่ามือครับท่านผู้ชม หัวใจของนางผู้เป็นแม่เข้าโผผวากอดผู้เป็นลูก
กูว่า อีดอกที่ถีบเนี่ยคงจะเข้าใจ
ว่าใช่แล้วใช่ ใช่ใช่ ดวงใจ เป็นสายเลือด แน่แท้ แม่ขอโทษ
เขาลิ ปลูก ในแม่ แพ้พายโกรธ
อักษรทอง แม่จำได้ เจ้าคนพี่ เจ้าลูกแม่
เฝ้าสรดหมดสิ้น โอมิน
ตลอดเกือบ20 ชันษาเขาไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากผู้หญิงคนใดครับท่านผู้ชม จึงโผผวาเข้ากอดกับเรตยา สายสัมพันธ์ของคำว่าแม่ลูก
เป็นไปได้ไง
มินทา
คดีพลิก
มินทาฟังแม่นะลูก เมื่อ10 กว่าปีก่อน ศึกกองทัพ จากไอกษัตริย์โลกละลาย มันยกมาเมืองแผ่นดินแม่ และแผ่นดินพ่อเจ้ารามินทร มันวางกลอุบายเอาไว้ เพื่อจะช่วงชิงตัวแม่ให้ไปเป็นเมียมัน ด้วยความที่แม่ไม่ยอม แม่จึงคิดต่อสู้กับมัน อุ้มลูกน้อยทั้งสองอยู่ในอ้อมอก แม่พ่ายแพ้สู้มันไม่ได้ แต่กระสันสั้นเซนกับพี่รามินทร แม่เลยคิดอุบาย สักอักษรไว้บนฝ่ามือกับลูกทั้งสอง อักษรพ่อ ก็คือเจ้าผู้เป็นพี่ ส่วนอักษรน้อง ก็คือผู้เป็นน้อง แท้ที่จริงแล้ว เจ้ามินทาเจ้าคือลูกของแม่เลตยาที่แม่เฝ้ารอคอย
เสียงเสียงหนึ่งเข้าสู่ส่วนประสาทของมินทา
โลกละลายนะลูก
มินทาลูกพ่อ
ดวงใจของแม่
จำไว้นะลูกเจอเรตยาและรามินทรที่ใด ตัดหัวมันเพื่อชำระล้างแค้นให้ผู้เป็นแม่ของเจ้า
อีถอย ป้า
องค์ยาเลย
กลับไปเถอะป้า
เป็นอะไรกันไปแล้ว
มินทา มันบาปกรรมนะ
เลิกเล่นละครตบตากูสักที
แม่พูดความจริง
ไม่จริง
เจ้าเป็นลูกของแม่
วันนี้กูอารมณ์ไม่ดี
กูจะพูดยังไงดีวะเนี่ย
กูจะไว้ชีวิตมึงอีเลตยา
มินทา
แต่มึงจงจำไว้มัน
โลกละลายมันเป็นคนชั่ว
กูจะกลับมาอีกครั้ง
กลับมาเป็นดวงใจของแม่ใช่ไหม กลับมาเป็นดวงใจของแม่ใช่ไหมลูก
กูจะกลับมาฆ่ามึง เอาช่อดอกไม้ไปด้วย
ครับผมพระเจ้าค่ะ
โอ้ยห่วงมากช่อดอกไม้
นี่คือคำพูดสุดท้ายของผู้เป็นลูก จะกลับมาอีกครั้งไม่ได้เป็นดวงใจแม่ แต่จะกลับมาฆ่าครับท่านผู้ชม